เสมียนเสมียน มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ค่ะ
นี่ จะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งคุณเห็นไหมเห็นที่ดินแถวแถวนี้ไหมเห็นไหมเห็นปะเห็นที่ดินแถวนี้ไหม
ค่ะ เห็น
ผมมีโครงการใหญ่ จะทำขุดคอคอดกระนะ ระยะทางเนี่ยมันจะ180กิโลเมตรกว้าง300เมตรนะแล้วผมจะเชิญเพื่อนผม3คนนะคนที่หนึ่งคือทรัมป์นะทรัมป์นี่ต้องมาเป็นตัดริบบิ้น
อือหือ
สีจิ้นผิงเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนในการขุดตรงนี้ ปูตินมาเป็นหุ้นส่วนในการขุดตรงนี้รู้ไหมทำไม ผมต้องการสงบศึก ของทุกประเทศในโลกผมจะเป็นคนสงบศึกสงครามโลกครั้งที่3ที่สำคัญแน่ๆเลยนะเราเป็นไข่แดงตรงนี้ถ้าเรามีคอคอดกะตรงนี้เนี่ย เราจะได้อะไรรู้ไหมหนึ่งได้มิตรภาพสองได้หุ้นส่วน เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่คิดใหญ่ต้องทำใหญ่คิดใหญ่ต้องทำเป็นเข้าใจป่ะน่านน้ำเนี่ยเรากว้าง300เมตรเราลึก150เมตร ทะลุจากซ้ายไปขวาของทะเลเข้าใจป่ะแล้วเรือขนส่งสินค้าเรือท่องเที่ยวเราจะได้ทั้ง Entertainment Complex ใช่ป่ะที่อยู่ในดินแดนแถบนี้ใช่ไหมเข้าใจไหมเข้าใจยัง
แล้วเราจะเอาเงินจากไหนอ่ะ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเรามีทองคำฝากไว้ที่ฟอร์ตน็อก264ตัน คำนวณแล้วคิดแล้วทั้งหมดแล้วประมาณ200,000 ล้านเราคิดว่าเราเอาทองคำสัก100 ตันพอจ้างเขาทองคำ100 ตันประเมินมูลค่าณตอนนี้ที่1 บาท 46,000 บาทเนี่ย1 กิโลก็เท่ากับประมาณ67 บาททองคำจุด5อะไรสักอย่างนะคำนวณมาคำนวณไปนะ1 กิโลกรัมจะได้อยู่ประมาณ3,100,000 กว่าๆนะเพราะฉะนั้นถ้า10 ตันเนี่ย100 ตันเนี่ยจะได้อยู่ราว300,000 กว่าล้านเราเสียทองคำแค่10 ตันเพราะว่าทองคำที่ฝากไว้ฟอร์ตน็อกเนี่ยบอกเลยไม่มีปัญญาไปเอาคืนเพราะมันไม่มีแล้วอเมริกาเขาเอาไปแปรรูปเป็นเครื่องบินนะ7 กองเรือ7 กองเรือเป็นเครื่องบิน F-22 F-35 เป็นจรวดนำวิถีนู่นนี่นั่นเรดาร์ชั้นเลิศนะเป็น Chat GPT เขาเอาไปลงทุนในประเทศเขาหมดแล้วเกี่ยวกับการรักษาประเทศของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไม่มีปัญญาไปทวงคืนเมื่อมันไม่มีปัญญาไปทวงคืนเราก็เอาสัญญาที่เราฝากไว้ที่เป็นทองคำตรงนั้น เราไม่มีปัญญาจะทวงคืนนะเอามาเป็นค่าจ้างนะจ้างอเมริกามาขุดเข้าใจเปล่าเราก็อาจจะให้เขาถือหุ้นส่วนสัก 4-5% นะชวนจีนมาชวนรัสเซียมา ทุนประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ล้านเหลืออีกประมาณเนี้ย 100,000 ถึงอีก 50,000 ล้านเนี่ย ที่เหลือเนี่ยเราจะพัฒนาประเทศอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเสียทองคำแค่100 ตัน เพราะฉะนั้นไม่ได้ชักเงินออกจาก ไอ้ กระทรวงการคลังนะไม่ได้ชักเงินออกจากธนาคารประเทศไทยนะแน่นอนเงินสำรองทองคำมันน้อยลงแต่ถ้าเรามีคอคอดกะเส้นนี้มาปั้งนี่ผมถามหน่อยที่ว่า เราจะได้ นะค่าผ่านทางตรงเนี้ย 10 ปีเนี่ย เรามีหนี้อยู่ 15 ล้านล้านเนี่ย หมดภายใน 10 ปี เข้าใจยัง อันนี้บอกก่อนนะว่าเราอธิบายคร่าวๆ จริงๆ ในแผนมันมีลึกกว่านี้ จะต้องสร้างต้องซื้อต้องทุกสิ่งทุกอย่างอีกมากมายนะ ชั่วโมงนี้ประเทศไทยต้องการกำลังการพัฒนาเป็นอย่างมาก เราต้องคิดใหญ่ทำเป็นคิดให้ไกลไปให้ถึงให้ได้ แล้วสิ่งที่เรามีตอนนี้นำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ให้หมด โอเคป่ะ เข้าใจไหม
ป๋าคะ ได้เวลากินยาแล้วค่ะ
เอาเหรอ ทำไมมันเร็วไง วันๆ
ได้เวลากินยาแล้ว ไปค่ะ ไปกินยา ไป ได้เวลาละ ชี้โบชี้เบ อ่ะ ยังไม่เลิก ไปค่ะ